อ่าวันนี้ทำกับข้าวเช้า เดี๋ยวมาเก็บผักกันก่อนนะครับ ดูครับผักเป็นไงของผมสวยไหม นี่ผักแพรวครับสะระแหน่เดี๋ยววันนี้ซุปมะเขือครับ ยามเช้านี้ เดี๋ยวมาเก็บผักด้วยกันก่อนนะครับโอ้โหยอดงามๆนะครับดูครับ สุดยอดเลยครับ ดูครับเป็นไงครับยอดบวบนั่นเลย ผมว่าจะไว้กินกับลาบเลยเดี๋ยว วันหลังผมจะทำลาบอยู่วันนี้เดี๋ยว เอาไปกินกับ ซุปมะเขือสักหน่อยก่อนโอ้โหยอดช่วงนี้ฝนตกมาวันสองวันนี้ โอ้โหดีมากเลยครับดูดิ ยอดสูงมากเลย กินไม่ทันแล้วเนี่ย ไงครับไม่ต้องซื้อเลย ในเกาหลีนี่ยังแพงเลยนะครับผักแพรวเนี่ย ถุงหนึ่งประมาณสองสามพันวอน ที่ดูสองสามพันวอนนี่ถ้าเกิดกินไม่หมดก็เน่านะ แต่ไว้ปลูกไปเออปลูกเองไว้กินงี้ก็ดีไปอย่างนะครับ สะระแหน่ครับไงสวยๆนั่นเลย โอเคครับพอแล้วครับไม่เอาเยอะแล้วครับ ไว้กินแบบพอ ไปกับซุปมะเขือกันพอครับ